ครับสวัสดีท่านสมาชิกสูตร หนึ่ง เอ็กซ์ สอง บอลวินและท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็กลับมา ต่อกันใน อี พี ต่อไปนะครับก็คือจะ สุ่มตัวอย่างเนี่ยให้ครบสิบคู่นะครับใครที่เข้ามา อี พี นี้อาจจะไม่เข้าใจก็ให้ไปดู อี พี ที่หลักเกณฑ์ อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สอง อี พี ที่สามไล่ตามมานะครับเพื่อที่จะเข้าใจด้วยกันอ่ะ เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับก็คือพอมาถึงตรงนี้แล้วที่ผมอัพ อัปเดตให้นะครับก็คือเมื่อก่อนมันจะเลือกเราต้องเลือกเองครับว่าเข้าเกณฑ์นี้ให้ O เข้าเกณฑ์นี้ให้ U นะครับ over นะครับสูง under ต่ำนะครับจะ O สูง U ต่ำอะไรเงี้ยเราก็ต้องเลือกเองครับแต่ตอนนี้บอทนะครับมันก็ทำงานให้แล้วนะครับอ่ะตรงนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันที่ยุ่งก็คือที่มันมันมีจุดสามเหลี่ยมตรงเนี้ย และให้เราเลือกนะครับอ่ะด้านบนเป็นบังคับให้เลือกนะครับ O กับ U นะครับก็มีบังคับให้เลือก O กับ U นะครับส่วนอันเนี้ยถ้าเข้าเกณฑ์เนี่ยถึงจะเลือกถ้ามันไม่เข้าเกณฑ์ก็อ่าขีดไว้นะครับก็มีประมาณหกข้อที่ให้เลือกนะครับแล้วก็อ่าประมาณตรงข้างบนนี้จะมีประมาณสองข้อนะครับที่ให้เลือกก็ช่วยมันหน่อยนะครับเพราะว่าบอทมันไม่ได้รู้น้ำไหลน้ำ น้ำน้อยน้ำไหลบอลไหลบอลต่ออะไรเงี้ยมันมันไม่รู้นะครับก็คือเราต้องช่วยมันในบางข้อนะครับผมก็มาต่อในคู่ที่สองครับก่อนที่จะไปต่อที่คู่ที่สองนะครับ ก็ต้องมาแจ้งว่ากล่องตรงเนี้ยทำไมมันไม่ทำงานถ้ามันถ้าท่านไม่กรอกเลข หนึ่ง เอ็กซ์ สอง บอลต่อเสมอบอลรองเนี่ยมันก็ไม่ทำงานแล้วมีข้อหนึ่งครับจะให้ทำงานจะให้มันทำงานถูกเนี่ยผมไปเจอปัญหามาคือ บางท่านไปลบข้างบนนะครับเนี่ยเห็นไหมที่จริงบอลมันต่อมันอ่าเป็นต่อจาก อี พี ที่แล้วนะที่จริงบอลบอลมันต่อที่ หนึ่งจุดห้า ลูกนะครับเนี่ยแล้วเลขมันขึ้น ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สองจุดห้า เนี่ยมันไม่ถูกนะครับเป็นเพราะอะไรเราขึ้นเลื่อนขึ้นไปดูข้างบนนะครับ นี่ตรงนี้นะครับท่านใส่เลขอะไรไว้ก็ได้ครับใส่เลขอะไรไว้ก็ได้อย่างผมใส่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอย่างนี้ไว้ก็ได้นะถ้าไม่ถ้าผมต้องบอกว่าไม่ได้ใช้ข้างบนนี้ไม่เป็นไรแต่ให้ใส่เลขไว้นะครับให้ใส่เลขไว้เพราะว่าฐานข้อมูลเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมลองใส่เป็นเลขที่ปกติที่ว่าตลาดมันแล้วกันนะหนึ่งห้าเจ็ดอะไรเงี้ยสามเก้า สามจุดเก้าอันนี้เจ็ดแล้วกัน อ่ะประมาณนี้นะครับ คืออย่าให้มันอย่าลบตรงนี้นะครับอย่าลบตรงนี้เพราะว่าฐานข้อมูลเนี่ย ให้มันเปิดไว้นะครับให้มันมีเลขไว้เนี่ย แล้วทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปดึงฐานข้อมูลมาไหม อ่ะทีนี้มันก็จะทำงานถูกละว่าอ่าตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนไปตามราคาที่เจ้าเปิดนะครับ หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ประมาณสามราคาที่เจ้าควรจะเปิดประมาณนี้นะครับจากคู่ที่แล้วก็มันเปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลูกนะครับทายไปที่ทีมต่อ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วก็ ทีมต่อชนะไป สี่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยว ต้องลบลิงก์เก่าทิ้งนะครับลบลิงก์เก่าทิ้งก่อน ลบลิงก์เก่าทิ้งแล้วก็ลบเลขเก่าทิ้งนะครับถ้าใครจะใช้ในส่วนนี้ก็เอามากรอกเลข หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับ กรอกเลข หนึ่ง สอง มันถึงจะทำงานเดี๋ยวผมจะลบตรงนี้ออกอ่ะพอลบตรงนี้ออกปุ๊บ เลขพวกนี้มันจะกลายเป็นค่าที่ไม่ทำงานนะครับอ่ะเป็นค่าแบบนี้นะครับอ่ะ แต่ทีนี้ผมไม่ได้มาใช้ในในจุดของ อ่าค่า หนึ่ง เอ็กซ์ สอง บททำนาย Asian Handicap นะครับก็ผมจะมาใช้ในหลักเกณฑ์ของวางลิงก์แล้วก็ อ่าพิสูจน์ในคู่ต่อไปอ่ะในคู่ที่หนึ่งผมปาทำไปละว่ามันเข้าเกณฑ์นะครับอ่ะปุ๊บทุกอย่างมันจะเซตกลับเป็น เหมือนเดิมให้หมดครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมขอขยายออกมาหน่อย ปุ๊บผมเอาคู่ที่สองไปนะครับ แล้วก็ไปวางกันเลยนะครับ อ่ะเอาลิงก์ไปวางนะครับ เวลาท่านเข้าไปลิงก์ที่วางเนี่ยท่านต้องไปเอาลิงก์ในหน้าวิเคราะห์นะครับอ่ะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาท่านท่านจะใช้ท่านก็เอาเลขทีมต่อไปกรอกนะครับอ่ะหนึ่ง x สองไปกรอกนะครับ เลขน้อยนะครับ เลขน้อยนี่เลขน้อยมันจะเป็นเลขทีมต่อมานอกบ้านเสมออยู่ตรงกลาง แล้วก็เลขเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นทีมรองท่านก็ไปกรอกตรงนั้น มันจะทำงานนะครับอ่ะทีนี้แต่ผมไม่ได้มากรอกตรงนั้น ผมเอาลิงก์ไปวางเลย แล้วก็คำนวณสูงต่ำเลยตามหลักเกณฑ์นะครับ วันนี้มาหัวข้อของหลักเกณฑ์นะครับ อ่ะคัดลอกลิงก์แล้วเอาไปวางนะครับปุ๊บพอมาถึงตรงนี้แล้วเราก็เอาลิงก์มาใส่ตรงช่องตรงนี้นะครับ แล้วรอมันคำนวณอันนี้เป็นคู่ที่สองนะครับ ผลการคำนวณมาแล้วครับ ทุกอย่างผ่านสวยผ่านสูงหมดเลยนะครับ ทีนี้ เราต้องมาดูว่าตามกฎที่เราดูนะครับ อี พี นี้ผมจะไปให้ไวนะครับ เพราะว่าเป็น อี พี ภาคต่อนะครับ ไม่ได้มาสอนละเอียดในการดูแบบนั้นแบบนี้แล้วนะครับ คือ ลองไปกลับไปดู อี พี เก่าๆได้ว่าอธิบายไปหมดแล้วครับ เพื่อไปให้ไวเนี่ยเราก็มาเลือกครับนี่นี่บอทมันเลือกเองให้ละ ทุกอย่างบอทมันเลือกเองให้ละ O O U ปุ๊บพอหลักเกณฑ์ตรงนี้อ่ามันเข้าปุ๊บมันเลือกให้เองให้นะมันจะมีข้อที่เราต้องช่วยมันครับ ที่มีจุดสามเหลี่ยมมีข้อที่เราต้องช่วยมัน ก็ไปที่จุดตัดหนึ่งสองเนี่ยให้เกิน อ่าสามขึ้นไปนะฮะสองจุดห้าให้ต่ำใช่ไหมครับ อ่ะสองจุดห้าให้ต่ำปุ๊บเราก็มาดูมันตัดกันไหมที่จุดหนึ่งสองเส้นแนวโน้มนะครับ ไม่ตัดนะครับ ไม่ตัดปุ๊บเราไปดูอะไร ถ้าไม่ตัดปุ๊บข้อสองมันบอกว่าถ้าไม่ตัดไปดู clean sheet สามนัดล่าสุด ถ้ามีสองในสามมาหนึ่งทีมเนี่ยให้ต่ำนะครับอ่ะมันมีนะครับ ตรงนี้มันมีก็ให้ต่ำไปนะครับ เพราะว่ามันเส้นมันไม่ตัดนะแนวโน้มมันไม่ตัดเราก็ไปเอาข้อสองนะครับ มันไปเข้าข้อสองนะครับอ่ะทีนี้ ลูกต่อ เปิดที่หนึ่งลูกขึ้นไปเอ็นเอียงสูงเก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ในใจก่อนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่ามันอ่าลูกต่อกันเท่าไหร่นะครับ ครับก็ลูกต่อนะครับจาก หนึ่งจุดห้า หรือสองกว่านะครับ ไหลลงมานะครับ ไหลลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง อ่า หนึ่งจุดสองห้า นะครับ แล้วก็สี่ไหลขึ้นนะครับสี่ไหลขึ้นน้ำน้อยฝั่งต่ำนะครับสี่ไหลขึ้นน้ำน้อยฝั่งต่ำ สี่จุดห้า เนี่ยไหลอ่าสี่ไหลลงนะครับ สี่จุดห้า ไหลลงเป็น สี่จุดสองห้า น้ำน้อยฝั่งต่ำนะครับอ่ะ น้ำน้อยฝั่งต่ำนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวกลับไปที่การคำนวณครับ เนี่ยก็คือ ถ้ามันต่อกันที่หนึ่งลูกขึ้นไปอ่ะมันต่อกันที่ หนึ่งจุดห้า ไหลลงมา หนึ่งจุดสองห้า ก็เก็บสูงไว้ก่อนนะ เพราะว่าสูงมันต่อกันที่สี่ สี่ สี่ลูกใช่ไหมต้องยิงห้าลูกใช่ปะต้องยิงห้าลูกถึงจะสูงอ่ะ แต่ทีเนี้ย มันมีคำว่าไหลลงนะครับให้เอียงต่ำละ น้ำอ่าถ้า Asian Handicap นิ่งอันนี้ไม่เข้านะครับ Asian Handicap ข้อสี่นี่ไม่เข้า ข้อสามนี่ไม่เข้า Asian Handicap หนึ่งไหลลงไป ศูนย์จุดห้า อันนี้ไม่เข้านะครับ กระชับมิตรไหมมันไม่ใช่บอลกระชับมิตรก็น่าจะเข้าอยู่ที่การไหลลงแล้วก็น้ำน้อยฝั่ง ต่ำนะครับ ก็คือเข้าเข้าข้อนี้นะไหลลงแล้วก็ให้ต่ำนะครับ ก็ก็คลิกแล้วก็เปลี่ยนเป็น U เป็นต่ำไปนะครับ แล้วทีนี้มาข้อถ้ามีนะถ้ามีถ้าเข้าถึงเลือก โอ ยู นะถ้าไม่เข้าก็ขีดไว้นะครับ เส้นแนวโน้มตัดจุดสกอร์ของตัวมันเองเนี่ยแล้วพุ่งลงสามเส้นให้ต่ำพุ่งขึ้นสามเส้นให้สูงนะครับไม่นับเส้นระนาบคือไม่นับเส้นที่วิ่ง วิ่งเสมอครับอ่ะลองไปดูนะครับ ปุ๊บอ่าสีชมพูนะครับเส้นแนวโน้มสีชมพูตัดจุดของสีน้ำเงินสกอร์สีน้ำเงินนี่ครับ ตัดปุ๊บพุ่งขึ้นสามเส้นนะครับอ่ะเข้าปุ๊บให้สูงไปนะครับให้สูงไป ทีนี้พุ่งขึ้นสี่เส้นให้สูงกับข้อที่สามพุ่งขึ้นอ่าพุ่งลงสี่เส้นให้ต่ำ มันไปเข้าไหมมันพุ่งขึ้นสามเส้นครับแต่เส้นน้ำเงินเนี่ยมันวิ่งระนาบเราไม่นับ งั้นสองข้อนี้ ก็ไม่เข้านะครับ อ่าแดงทั้งหมดหนึ่งแถวแดงแถวยิงทั้งหมดหนึ่งแถวเอาบอทมันไม่เตือนขึ้นมานะครับเราไปเช็คดูว่าแดงแถวยิงหนึ่งแถวหนึ่งแถวไหมนะครับก็คือประมาณว่า เนี่ยตัวเนี้ยเป็นแถวยิงนะครับของในบ้านอันนี้แถวยิงของ นอกบ้านมันไม่แดงหนึ่งแถว สักทีมนะครับ ก็ไม่เข้าก็ขีดไว้นะครับอ่ะทีนี้บอลถ้วยมันเป็นบอลถ้วยไหมมันไม่ใช่นะครับก็ขีดไว้อ่าคะแนนเท่ากันไหมก็เท่ากันหรือเฉือนกันแค่หนึ่งสองคะแนนนะครับบอลถ้วยเสี่ยงมากนะครับอันนี้มันไม่ใช่บอลถ้วยนะครับ อ่าเนี่ยมันมันเฉือนกันแค่หนึ่งคะแนนนะครับเท่ากันหรือเฉือนกันแค่หนึ่งสองคะแนนเนี่ยให้ระวังนะครับอันตรายนะครับอ่าสูงสองห้าเอเชียแคปไม่เกินหนึ่ง อันนี้มันไม่ได้สูงสองจุดห้าอ่ะข้อนี้ไม่เข้านะครับ เดี๋ยวมาดูข้อนี้สูง สองจุดเจ็ดห้า ขึ้นไปอ่ะใช่ครับสูง สี่จุดสองห้า นะครับคู่นี้มันสูง สี่จุดสองห้า อ่ะเข้าเข้าข้อนี้ ให้ไปดูน้ำน้อยไหลฝั่งไหนอ่ะเมื่อกี้เราดูไปละ น้ำน้อยไหลฝั่งต่ำนะครับไหลฝั่งต่ำนะครับ ก็ให้ไปที่คะแนนไปที่เนี่ยมันเป็นข้อสุดท้ายนะครับที่เราต้องเลือกนะครับถ้าคะแนนมันเฉือนกันแค่อ่าคะแนนมันเท่ากันหรือเฉือนกันแค่หนึ่งสองคะแนนให้มันเลือกข้อนี้นะครับเนี่ยมันคะแนนมัน มันเฉือนกันแค่หนึ่งคะแนนนะครับสิบสี่กับสิบห้านะครับ แล้วทีนี้น้ำมันน้อยฝั่งต่ำเราก็ให้ต่ำไปอ่ะสรุปแล้วทั้งหมด คู่นี้ไปที่ต่ำสิบเจ็ดคะแนนนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าอ่ามันต่ำจริงไหมแล้วก็ สี่จุดสองห้า ใช่ไหม สี่จุดห้า สี่จุดสองห้า นะครับก็คือมันต่ำนะครับอ่ะตามที่โปรแกรมบอกนะครับอ่ะมันต่ำแล้วทีนี้บอท บอทมันบอกว่า away มาชนะนะครับอ่ะ away มาชนะก็คือ away ก็คือนอกบ้านนะครับทีมนอกบ้านมาชนะ สี่ศูนย์ นะครับแต่มันต่ำนะครับอ่ะหนึ่งละมันถูก นะครับ มันถูกในเรื่องของ เอเชียแคปว่าอ่ะ away นะครับนอกบ้านมาชนะแล้วก็มันถูกในเรื่องของคะแนนมาต่ำนะครับอ่ะเข้าทั้งสองอย่างนะครับในหลักเกณฑ์ที่ผมทำขึ้นมานะครับ เมื่อก่อนมันจะเป็นให้เราเลือกเองนะครับแต่เดี๋ยวนี้บางตัวมัน มันนามีบอทมาช่วยละ เนี่ยบอทมาช่วยนี่หกข้อละแล้วก็บอทมาช่วยนี่อีกเยอะเลยนะครับที่เหลือเราก็ช่วยมันหน่อยนะครับก็คือการอ่านกราฟการอ่านราคาเนี่ยบอทมันไม่รู้นะครับว่าน้ำน้อยน้ำไหลอะไรบอทมันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นนะครับก็ ช่วยมันครับคอดีก็เข้าทางต่ำก็เข้าแล้วก็นอกบ้านก็เข้านะครับอ่ะเดี๋ยวไปคู่ที่สามนะครับไปคู่ที่สามแล้วทีนี้ผมจะ เปลี่ยนอะไรให้ดูเลยนะครับคือไม่ไม่ไม่มาสอนการวางลิงก์ไม่มาสอนการคัดลอกลิงก์ละเพราะว่าอ่ะรู้กันละสอนมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วครับอ่ะเดี๋ยวคู่ที่สามวางลิงก์แล้วมาเจอกันครับ ผลการคำนวณมาแล้วนะครับว่าคู่นี้ก็เอ่อดูดีนะครับดูดีแต่เราต้องไปดูเกณฑ์มันด้วยนะครับ อ่ะถ้าใครอยากจะดูในกล่องตรงนี้ผมก็เน้นย้ำบ่อยทีว่าให้กรอกเลขทีมต่อนะครับเสมอทีมรองของราคาฟูออสหรือราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับอ่ะมันถึงจะทำงานในส่วนนี้นะครับ แล้วทีนี้ มาต่อกันในคู่ที่สามนะครับพอเราดูเรา อะไรพวกเนี้ย เราคำนวณเองก็ได้นะครับเนี่ยไอ้ ตรงนี้เป็นยังไงยิงดียิงเยอะยิงยังไงนะครับ ตามเวลาของมันนะครับ บุกดีทั้งคู่นะครับบุกดีทั้งคู่ แล้วก็เป็นสายแบบ เป็นสายแบบถ้าดูแล้วก็คือ น่าจะอันนี้เป็นสายแรกนะครับ ก็คือยิงเยอะนะครับ แล้วก็เสียเสียเหมือนกันอันนี้ก็ยิงเยอะเหมือนกันครับยิงเยอะเหมือนกันแล้วก็เสียก็เสียเหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็มาใช้เกณฑ์ครับบอทมาทำงานมาให้นะครับ สูงมาเต็มนะครับ เหลือสองข้อที่เราต้องเลือก ปุ๊บ หนึ่งจุดสองห้า ตัดกันที่เกินสามให้สูงอ่ะต่ำกว่านั้นก็เอ่อต่ำกว่าสามก็ต่ำนะครับตัดกันไหมนะครับ เอ็นเอียงนะครับอ่าเส้นแนวโน้มตัดกันที่ จุดหนึ่งพอดีนะครับ เราขีดเส้นมาตรงนี้ ตัดกันที่จุด อ่าจุดของนัดล่าสุดพอดีก็ ตัดกันที่ สองจุดห้า ผมให้ต่ำไปนะครับเพราะมันต่ำต่ำกว่าสามนะครับอ่ะอย่างต่ำกว่าเนี่ยต่ำกว่าสามมันตัดนะครับ ถ้าไม่ตัดก็ไปดูอ่า อินชีสามนัดล่าสุดนะครับลูกต่อนะครับไหลขึ้นไหลเอียงยังไงเดี๋ยวต้องช่วยมันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูที่หน้าเว็บลูกต่อก็ไหลขึ้นมาที่จากศูนย์ไหลขึ้นมาที่ ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็สูงอยู่ที่ สามจุดห้า ลูกนะครับ อ่า น้ำน้อยฝั่งต่ำนะครับแต่ น้ำเปิดเนี่ยเท่ากันนะครับส่วนมากน้ำเปิดจะใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้ก็คาดเดายากเพราะมัน เป็นบอลที่เปิดจากราคาศูนย์นะครับผมถึงบอกว่า ผมบอกว่าราคาศูนย์หรือราคา ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยอันตรายแต่พอดีว่าคู่นี้มันไหลมาเป็น ศูนย์จุดห้า ปุ๊บ มันไปเข้าข้อไหนในข้อแปดนะครับเดี๋ยวผมขอซูมขึ้นมาอีกนิดนึง มันไปเข้าข้อ สูงเนี่ยมันยังไม่เข้านะครับมันมันสูงหนึ่งลูกในเอียงเอียงหนึ่งลูกขึ้นไปเนี่ย เอ็นเอียงเก็บไว้ก่อนนะเอียงสูงเก็บไว้ก่อนแต่มันยังไม่เข้ามันยังไม่ถึงหนึ่งลูกนะครับแล้วก็มาดูว่า เอช ไอ แคปไหลขึ้นสูงนะครับเนี่ย เอช ไอ แคปขึ้นนะครับสูงไหลลงเอียงต่ำนะครับอ่ะก็มาเข้าข้อนี้นะครับ พอมันเข้าข้อนี้ปุ๊บเราก็เลือกไปเลยว่าสูงนะครับ ไล่ทีละข้อนะครับถ้าเข้าข้อนี้ก็เอาเลยนะครับ ถ้าไม่เข้าก็ไล่ทีละข้อละข้อละข้อนะครับจนถึงข้อสุดท้ายนะครับถ้าไม่เข้าก็ หรือถ้ามันเถียงกันก็ ชอบด้านไหนก็จัดไป O หรือ U นะครับอ่ะ จากคู่เมื่อกี้เราเราไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนนะ กราฟตัดจุดตัวมันเองนะครับนี่นี่ กราฟกราฟตัดจุดตัวมันเองที่นัดที่หนึ่งที่สองเนี่ยหรือระหว่างนัดที่หนึ่งที่สองเนี่ย ถ้ามันตัดจุดแต้มจุดสกอร์มันเองเนี่ยพุ่งลง พุ่งลงให้สามเส้นให้ต่ำพุ่งขึ้นสามเส้นให้สูงนะครับไม่นับเส้นระนาบพอมันตัดจุดตัวเองไหมนะครับสีชมพูตัดจุดสองจุดสามไหมมันไม่ตัดสีส้มเส้นแนวโน้มตัดจุดสองจุดสามมันมันไม่ตัดนะครับ อ่ามันไม่ตัดก็ข้อนี้ก็เปลี่ยนเป็น ขีดนะครับเพราะมันไม่เข้านะครับเพราะผมบอกว่า ถ้าเข้าถึงเปลี่ยนนะครับถ้าไม่เข้าก็ขีดนะครับตามนี้นะครับ อ่ะทีนี้เส้นทั้งหมดพุ่งขึ้นสี่เส้นไหมมันสลับกันมั่วไปหมดมาไม่เข้าสักข้อนะครับ อ่าแดงหนึ่งแถวไหมถ้าแดงเข้าหนึ่งแถวเนี่ยต้องไปดูที่ราคานะครับอ่ะบวกกับราคานี้ก็ให้ต่ำนะครับหรือราคาไหลลงมาราคานี้ก็ให้ต่ำอันนี้มันบอทตัวนี้มันบอกว่ามันมันแดดไว้ก็คือมันมันไม่มันไม่เข้านะครับแดงหนึ่งแดงยิงหนึ่งแถวเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะแถวแถวยิงเนี่ย มันมีแถวยิงแถวรับใช่ไหมแถวแถวแถวโดนแถวตั้งรับแหละอ่านอกบ้านแถวยิงนะครับแล้วก็แถวอ่าโดนแถวตั้งรับเนี่ย มันบอกว่าแถวยิงแดงหนึ่งแถวหนึ่งทีม อ่าให้เข้าข้อนี้แต่มันไม่ได้แดงนะครับเราก็ขีดไว้ ทีนี้ อ่ะคะแนนมันห่างกันมากนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตรงนี้ก่อนเปลี่ยนเป็นขีดไว้นะครับคะแนนมันไม่ได้ใกล้กันแบบ เท่ากันหรือเฉือนกันหนึ่งสองข้อนี้มันไม่เข้าเราก็รู้เลยว่าข้อนี้มันมาสูงนะครับครับก็คะแนนมันก็เป็นเอกฉันท์นะครับ ยี่สิบสามจุดห้า ต่อ under ที่ อ่าสามคะแนนนะครับก็สูงมาเยอะก็ มั่นใจหน่อยว่าไปสูงดีกว่านะครับอ่ะ คู่นี้มันก็ถูกอีกคู่หนึ่งนะครับถูกมาสองตั้งแต่คู่ที่หนึ่งคู่ที่สองคู่ที่สามนะครับในหลักเกณฑ์เนี่ยถูกถูกถูกมาสามคู่ละ เดี๋ยวไปคู่ที่สี่กันครับครับก็วางลิงก์ของคู่ที่สี่ไปแล้วนะครับภาพโดยรวมเราก็ดูแต่ละสูตรใน การดูนะครับก็ไม่ค่อยสวยนะครับบางคนมาใหม่ถามว่า ดูไม่ค่อยสวยคืออะไรก็ต้องไปดูคลิปแบบละเอียดนะครับเพราะว่าผมได้ทำไว้แล้วนะครับก็ลองเลื่อนหาคลิปแบบละเอียดดูนะครับสอนแบบละเอียดดูนะครับ กระจุกอยู่ที่ ศูนย์ถึงหนึ่งลูกนะครับอันนี้มี เสียสองมาในที่เจ็ดนัดล่าสุดนะครับก็เหมือนเดิมครับใช้หลักเกณฑ์นะครับดูก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในบอลสูงนะครับทีนี้เราก็มาใช้หลักเกณฑ์นะครับเหมือนเดิมครับเส้นนะครับเส้นตัดกันจุดที่จุดหนึ่งสองนะระหว่างจุดหนึ่งสองนะถ้าตัดข้างนอกนี่ไม่เอานะครับ ตัดข้างนอกที่สามสองสองสามเนี่ยไม่เอาตัดข้างนอกที่หนึ่งตรงเนี้ยไม่เอานะครับเกินเราต้องตีเส้นหนึ่งขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะครับ เนี่ยถ้ามัน แล้วก็ตีเส้นสองมาตรงๆนี้ถ้าตัดที่จุดหนึ่งสองหรือระหว่าง อ่าเส้นแนวโน้มนะครับตัดที่จุดหนึ่งสองหรือระหว่างเนี้ยเอานะครับเอ้มันอันนี้มันตัดอยู่ที่ อ่าจุดจุดที่สองนะครับอ่ะลากลากขึ้นมาปุ๊บนะเส้นแนวโน้มคือสีน้ำเงินกับสีส้มนะครับมันตัดกับตรงนี้อยู่ที่นี่อันนี้เป็นเส้นสองใช่ไหมครับเส้นสอง เส้นสองลูกนะอันนี้เส้นสามลูกอันนี้เส้นสี่ลูกนะอันนี้เส้นศูนย์ลูกนะอันนี้เส้นหนึ่งลูกนะครับอ่ะศูนย์หนึ่งเห็นไหมอ่ะหนึ่งสกอร์หนึ่งนะครับมันตัดกันอยู่ที่ไม่ถึงสองนะครับก็คือ ก็ให้ต่ำไปนะครับนี่ก็เลือกปุ๊บเราก็ต่ำไปนะครับ ลูก Asian Handicap อ่ะก็มาไล่กันใหม่นะครับครับลูก Asian Handicap ส่วนมากก็จะไหลขึ้นครับก็เอียงสูงไปเลยนะครับอ่ะเรามาดูที่ราคาสูงนะครับก็คือไหลขึ้นนะครับแต่น้ำน้อยฝั่งต่ำอ่ะเราดูแบบนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวก็ไปกลับไปอ่านนะครับ ปุ๊บลูก Asian handicap หนึ่งลูกนะครับ อ่า ไหลขึ้นเอ็นเองสูงเก็บไว้ก่อนนะครับอ่ะทีนี้มันไหลขึ้นเราก็ให้สูงไปเลยนะครับสูงไปเลยมันเข้าข้อข้อหนึ่งข้อสองละ ก็ข้ออื่นเราก็ไม่ต้องอ่านละ ก็กราฟเส้นแนวโน้มตัดจุดตัวมันเองนะครับก็สีสีชมพูต้องตัดจุดสีน้ำเงินสีส้มต้องจัดตัดจุดสกอร์สีเขียวนะครับอ่ะพุ่งตามนี้ก็จัดไปนะครับ ปุ๊บอ่าสีสีชมพูตัดจุดตรงนี้ นะครับตัดจุดตรงนี้แล้วพุ่งขึ้นสามเส้นไหม ไม่ใช่นะครับมันมีเส้นระนาบสองเส้นอ่ะเส้นระนาบคือเส้นที่วิ่งเสมอ วิ่งตรงๆไม่ได้เอียงขึ้นเอียงลงนะครับ ก็พุ่งขึ้นแค่สองเส้นไม่นับไม่เข้าเราก็ขีดแดดไว้ ครับพุ่งขึ้นสี่เส้นไหมพุ่งลงสี่เส้นไหมไม่ใช่นะครับ อ่าแล้วก็ ตัวนี้บอทมันไม่ได้บอกว่า แดงนะครับก็ไม่ต้องขึ้นไปดูนะครับเสียเวลาบอทมันถ้าบอทมันมันขึ้นมันมันจะบอกเองนะครับอ่าสุดท้าย อ่ะมุมแดงนะครับอ่าบอทมันเปิดลองเช็คบอทบอทมันหน่อยนะครับมุมแดง ทั้งหมดต่ำนะครับเขียวทั้งหมดสูงอ่ะเราไปดูมุม นี่แถวมุมนะครับมุมแดงทั้งหมดอ่ะบอทมันทำงานถูกต้องนะครับ มันก็ให้ต่ำไปนะครับอ่ะโกบวกมุมแดงเท่ากับต่ำนะครับนี่ตรงนี้โก รวมบวกรวมมุมเท่ากับต่ำนะครับ นี่โกบวกรวมมุมเท่ากับอ่ะมันก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับอ่า ทีนี้คะแนนมันก็ให้ไปทางต่ำครับมันก็ต่ำจริงด้วยนะครับก็คืออ่าไหลไปที่ สามจุดสองห้า แล้วก็ เสมอกันแค่หนึ่ง หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งเนี่ยก็คือต่ำนะครับมันน้อยกว่า สามจุดสองห้า นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ก็ คู่ที่สี่เนี่ยก็เข้าอีกหนึ่งคู่นะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวผมให้ ตั้งแต่ อี พี ที่สองนะครับก็ อ่าสูงต่ำในอันนี้เข้านะครับ อ่าผมให้สีเขียวไปก่อนนะครับ อ่าอันนี้อันนี้มันทายต่ำนะครับเข้านะครับถูกต้องนะครับ อันนี้มัน ทายสูงนะครับ อันนี้เข้านะครับอ่ะคู่ที่สี่เนี่ยมันทายต่ำนะครับ คู่นี้ก็เข้านะครับอ่ะ คู่ที่ห้าเดี๋ยววางลิงก์แล้วไปเจอกันที่การคำนวณครับ ครับก็วางลิงก์ของคู่ที่ห้ามาแล้วนะครับเป็นคู่ของลุยแองเจิลโฟเฟอร์โบเฟอร์โปนะครับกับ ซี ดี โซนนะครับโซนก็เอ็นเอียงไปทางที่จะมี สองถึงสาม ลูกมาแล้วนะครับ ผ่านเกินหกตัวนะครับ วี แปดไม่ผ่านเกินสามตัวนะครับเวลาเราดูก็ไล่ดูเหมือนเดิมนะครับในตรงนี้ก็ดูโซนดูอะไรอันนี้ก็จุกหน่อยนะครับจุกหน่อยเดี๋ยวเรามาเช็คกันในเรื่องของด้านกราฟและเวลานะครับบอทก็ทำงานมาละเหลืออีกสองข้อที่เราต้องช่วยมันนะครับกราฟเส้นแนวโน้มตัดที่อ่าสามหรือไม่สามขึ้นหรือไม่นะครับมันไม่ตัดนะครับ มันไม่ตัดกันนะครับเส้นแนวโน้มสีชมพูกับสีส้มนะมันไม่ตัดก็ไปดูที่ clean sheet นะครับ clean sheet เนี่ย มัน สองในสามนะครับสองในสาม clean sheet เนี่ย clean sheet สามนัดล่าสุดมาสองในสามหนึ่งทีมนี่สองในสามหนึ่งทีมก็ให้ต่ำไปนะครับ มันบอกว่าต่ำนะครับ อ่ะลูกเอเชียแคปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเว็บก็มาถึงตรงราคาเอเชียแคปก็ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ หนึ่งจุดสองห้า ก็ก็นิ่งนะครับดูจากหลายๆเจ้าเป็น หนึ่งจุดสองห้า นิ่งแล้วก็ต่อไปที่ สองจุดห้า เนี่ยราคา สองจุดห้า เนี่ยถือว่าโอเคแล้วครับ อ่าอันนี้น้อยฝั่งต่ำอันนี้น้อยฝั่งสูง อันนี้น้อยฝั่งสูง อันนี้น้อยฝั่งสูงนะครับอ่ะเดี๋ยวกลับไปที่สูตรครับ ก็ประมาณว่า หนึ่งจุดสองห้า น้ำนิ่งนะครับ อ่าราคาเอเชียแคปสองห้าน้ำนิ่งเอียงสูงไปก่อนครับ แล้วก็มันมันไม่ไหลไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ ก็ข้อนี้ก็ไม่ได้ดูนะครับข้อนี้เอเชียแคปหนึ่งลงที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ให้ดูโซนนะครับ อันนี้ก็ไม่เข้านะครับพอมันนิ่งนะครับเข้าข้อที่สี่ นิ่งปุ๊บ ให้ลูกต่อ โอ ยู สูงไหลขึ้นมันมันไม่มันไม่ไหลครับเอ่อสูงต่ำไหลขึ้นเนี่ยใช่สูงนะถ้าลงก็ต่ำนะครับทีนี้น้ำน้อยมันก็เถียงกันอีกนะครับ มันมีทั้งเจ้าที่น้ำน้อยฝั่งต่ำน้ำน้อยฝั่งสูง ข้อนี้ก็เริ่มเถียงกันละอ่ะผมมายกตัวอย่างมันเริ่มเถียงกันละเราจะชอบฝั่งไหนนะครับ ถ้าชอบฝั่งนะเอ่อชอบฝั่งข้อนี้ ก็เอาข้อนี้ไปเลย เพราะว่าเราเก็บข้อนี้ไว้ ถ้าชอบน้ำน้อยฝั่งนี้ แต่พอดี ไอ้น้ำน้อยเนี่ยมันมันหลายสำนักมันเถียงกัน เราก็ต้องมายึดข้อหนึ่งนะครับ ก็ให้เป็นสูงไปเลยนะครับ อ่ะกราฟเส้นแนวโน้มตัดจุดมันเองแล้วพุ่งขึ้นสามเส้นนะครับ อ่ะมันมีตัดจุดตรงเองตรงนี้นะครับ พุ่งขึ้นสี่เส้นนะครับอ่ะได้นะครับ ก็ให้สูงไปนะครับอ่าอ่าข้อนี้เข้านะครับ พุ่งขึ้นสี่เส้นสูงนะครับอ่ะพุ่งขึ้นสี่เส้นสูงเข้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ อ่าพุ่งลงไม่เข้า แล้วก็แดงมันไม่เปิดมาก็ไม่ต้องดูนะครับ คะแนนเท่ากันไหมบอลถ้วยไหมมันไม่ใช่บอลถ้วยนะครับ อ่า คะแนนเท่ากันใกล้เคียงกันไหมไม่เท่านะครับอ่ะสรุปนะครับ สรุปไปที่ over สูง แล้วก็ สูงเนี่ยยี่สิบคะแนนแล้วก็ต่ำเก้าคะแนนนะครับ ได้ไปที่สูงนะครับ มันซัดกันไปที่ หนึ่งต่อสามก็สี่ลูกสูง สองจุดห้า สูง สองจุดสองห้า สูง สองจุดสองห้า อะไรพวกเนี้ย มันก็ได้กินสูงนะครับ แล้วก็นอกบ้านมาชนะนะครับอ่ะโอเค ก็ในเรื่องของสูง อ่ามันก็ทายถูกนะครับ สูงมา ยี่สิบ คะแนนก็เข้าอีกแล้วนะครับ ผมก็ให้เป็นสีเขียวไปนะครับอ่ะเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาต่อกันในเรื่องของหัวข้อนี้นะครับอ่า อ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ผมก็จะแจ้งข่าวว่าในส่วนของท่านที่อัปเดตเป็น กราฟอยู่แล้วนะครับ เป็นกราฟเวลาอยู่แล้วเนี่ย ท่านก็จะได้ตัวนี้ไปด้วยนะครับ แต่ว่าต้องรอหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีผมคนเดียวเนี่ยแอดมินคนเดียวเนี่ยงานเยอะนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาให้ กับงานด้านนี้นะครับ ก็เลยต้องว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยมาทำนะแต่ท่านไหนที่แบบว่าเออ ช่วยสนับสนุนค่าไฟมาเนี่ย ผมก็จะทำให้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านที่มีกราฟมีตัวเสริมอยู่แล้วเนี่ยรอได้ก็รอนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับ ก็พูดเหมือนเดิมนะครับขอทุกท่านนะครับ เดินเงินอย่างมีสตินะครับ เดินเงินอย่างมีวินัยนะครับ ทุกอย่างนะครับมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เรามีกฎมีเกณฑ์บังคับเราให้อยู่ในกฎในเกณฑ์ไม่คิดไปเองนะครับ แล้วก็ไม่ ไม่หมกมุ่นไม่นั่งเฝ้าหน้าจอหน้าจอหน้าจอนะครับ ใส่แล้วก็หลับใส่แล้วก็นอนลงทุนไว้นะครับ อย่าไปเล่นเกมเอ่อไอ้ปั่นนั่นปั่นนี่นะครับ นั่งปั่นกันทั้งคืนเนี่ยไอ้สลงสล็อตอะไรบาคาร่าอะไรพวกเนี้ยอย่าอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ เพราะว่าบางทีเล่นไปจนถึงเช้านะครับ ไม่ได้สักกระตังนึงก็มีนะครับเสียเวลาเปล่าๆนะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยผมใส่ไว้เนี่ย ถึงเช้ามาผมก็ได้ก็โอเคนะครับได้หลับได้นอนด้วยนะครับถ้าไม่ได้ก็ ตอนเย็นก็เอาใหม่นะครับใส่ใหม่นะครับก็เอาเวลาไปพักผ่อนดีกว่านะครับอ่ะก็ขอทุกท่านนะครับเดินเงินอย่างมีระบบนะครับก็การเดินเงินทั้งหมดก็สอนไว้หมดแล้วนะครับทั้งสเต็ปสองทั้งบอลเดี่ยวนะครับ อ่ะสุดท้ายก็ขอท่านโชคดีครับสวัสดีครับ